ครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะพามาเก็บกระชายที่เราปลูกในกระถางนะครับ นี่ครับเป็นกระชายที่เราเอาหัวของเขามาปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับ ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับว่าปลูกช่วงเดือนไหนครับ แต่ก็นานพอสมควรครับ อันนี้บางต้นเขาก็เหี่ยวแห้งไปเลยก็มีครับ เพราะว่าถ้าหมดช่วงหน้าฝนเขาก็จะยุบต้นยุบลงไปครับ เหลือแต่หัวข้างล่างครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาถอนดูครับว่าเขาจะมีหัวเยอะแค่ไหนครับ อันนี้ก็ปลูกในถุงดินครับ ก็ปลูกไว้หลายกระถางอยู่ครับ ก็เก็บไปก่อนหน้านี้ไปกระถางหนึ่งครับ ก็หัวก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาเก็บอีกรอบครับ ก็จะถอนต้นของเขาออกเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกใหม่อีกรอบครับ เราต้องเทดินในกระถางออกทั้งหมดเลยครับ นี่ครับกระถางนี้หัวก็เยอะอยู่ครับ ถือว่าเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างน้ำอีกทีนึงครับ แล้วก็มีหัวเล็กๆนะครับ ครับ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ กระชายปลูกในกระถางของเราครับ ทั้งหมดก็สี่กระถางครับ ได้สี่ สองกระถางแล้วก็สองถุงดำครับ ก็ได้เยอะ ได้เยอะอยู่ครับ ถ้าขนาดนี้ก็ทำน้ำยาขนมจีนได้หม้อใหญ่เลยครับ ไม่ใช่แค่หม้อใหญ่ครับ ได้หลายหม้อเลยครับ เพราะว่าเยอะ เยอะอยู่ครับ เพราะว่าทำน้ำยาขนมจีนก็หม้อหนึ่งก็ประมาณ ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ หัวก็พอได้อยู่ครับ ปลูกแบบ อินทรีย์เลยครับ ไม่ได้ใช้ ปุ๋ยเคมีเลยครับ บางทีก็ใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวครับ แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ส่วนมากจะ ประมาณนี้ครับ บางทีก็รดแค่น้ำเปล่าธรรมดาครับ อย่างนี้เรากินส่วนนี้ พอเหลือตรงนี้ครับ เราก็ เอาไป ปลูกต่อได้ครับ เนี่ย กินส่วนหัวตรงนี้ พอส่วนที่เหลือเนี่ย เราไม่ได้ ใช้เราก็เอาไปฝังดินไว้ครับ ปลูกในกระถางก็ได้ครับ หรือว่าปลูกใน บางคนเขาก็ปลูกในขวดครับ ก็ได้ทานอยู่ครับ ประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนครับ เนี่ยดีกว่าเราเอาไปทิ้งครับ เอาไปปลูกต่อได้ครับ วันนี้ก็พา มาขุดกระชายปลูกในกระถางของเราครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็ฝากเป็น กำลังใจกับช่องเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ช่องก็ เปลี่ยนชื่ออีกแล้วครับ มาเป็น รักปลูก Studio ครับ ตอนแรกก็ใช้ชื่อเป็นเกษตรรักปลูกครับ พอดีถ้าเป็นรักปลูก Studio ก็น่าจะได้ลงเนื้อหาที่ หลากหลายครับ ก็เลย ลองเปลี่ยนอีกรอบครับ ก็ฝาก เป็น กำลังใจกับช่องเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ